ตึงที่จับคือนั้นมองจับรุ่นแต่กว่านึงเลย อย่างเลือกว่าเดียวจับผมงั้นไม่ติดคบกับก้อยมาคบกับจับกู อ่าแต่มันเป็นเรื่องตัว พอตั้งดีตายพอคบก็แล้ว จับจับเจวายเจวายปักให้ลงลึกมาอย่ามาดึกดึกกันลงอ่ะลึกอะเจวายปักให้ลงลึกอะตึกตึกอะเจวายอมหน้ารำบ่เนี่ย ชอบกง รำกันร้อยตายเตะแดงเด็กผมไม่ตายกูไม่ปื้อโจ้แรงเลยลูก นี่แม่ชอบเพลงมาตั้งแต่โน้นอ๋อกูชอบนานแต่เพลงกูร้องเป็นเป้ต่ำใจหนักร้องไม่ตั้งแต่จุกแต่แรกมาโตไอ้แรกก็เจ้ากองเพลงอันไอ้แรกไอ้จังจี้ใบเล็บครุฑนะ ปองจี้วรนุช ไม่ใช่จังจี้ใบเล็บครุฑ เออเพลงไอ้น้ำตาเมียล้วงอันกูลองบ่อย ฉันเห็นดีแล้วของคุณเท่าขา ที่คุณยืนเยี่ยวใจขา ให้ยาเวอเท้าแข็งปองนุ ทำได้สั้นควายแล้วกันเท้าแข็งปอง พอว่าตามตำราโบราณลูกเออคนยิงกันเราเนี่ยเหลือกช่วยไม่ช่วยก็เอาแต่ลูกเหลือกเอาแต่นี่มันเติบเติบแกว่ามันพูนซับ เก็บตังค์ก็โยจำกินบังเกิดโอ้เตียนั้นมันเติบเติบอ่า ก็บังเอิญวันนั้นวันเราตำหน้าเจ็ดกูจะเดินบนรถ จึงอีเจ้าวันมันเอาข้าวเปลือกใส่รถรุ่นแล้วมันรุ่นป้านกูไว้จึงกูตามมาไปไหนอะน้องจึงมันว่าอีเต้า ก็กูควาดเลยกูไม่ลอยพอตั้งไว้แล้ว พอว่าเตะใหญ่ๆเติบเติบ มันไปน้อยสี่เก้า ป้าก้าไปสี่เหมือนกูกวาดแล้วข้าวเปลือกทางรถรุ่นแล้ว ไม่บัตรที่คนหคนบนรถรุ่นบัตรที่เปลือกของชอบกลับว่า ใจเคยจำได้ว่ากูหล่อแต่วัน คนแก่อันพอเห็นวานกูแกกรุบแกนึกว่าเจย ก้องวานไล่มันเอาเจยไปนั้นหรอก นี่เออ มึงแรกกูเอาอยู่เตะเข้าเข้า พอเจ็ดยกขึ้นอ่านไปเลยอยู่ก็อยู่กดเมา พออีปลื้อไม่รู้เด็กไปได้รุ่นไปตุ่มมาแกนู้อ๋อ เดินล้มกันแกตาย ปากแหว่งเออ เออเต้งเคยได้ไม่เมียปากแหว่งไม่เลยกับผมในชีวิตกว่าบ้านอ๋อไม่อ้อนได้ที่เมียปากแหว่ง มันกลางดังมันเพื่อนคนปากแหว่งกูมอนได้เตี้ยดังนี่มาอ๋อ ไอ้น้องอ๋อ อ๋อ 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 เปรตเยอะเลยมึงไอ้เรื่องจำนวนเปื่อนเนี่ยแกงนักหน้า เดี๋ยวมันดังมันนั่นจริงอันนี้อ๋อ ไอ้รำคาญนี่เด้งขึ้นขึ้นดังที่กูขึ้นเยอะบนมันมันดังอ๋อ อ๋อกูนักกูอุดมูกดังที่ดังอีอ๋อ อีอ๋อ อีว่าก้นมากันเต็มหน้าบ้านนึกว่ากูจัดมวยพูนเสื้ออ๋อ แก็บตู้ได้ไปหน่อยเลือกคนยี่สิบบาท นี่เออ ดีเพ่ก็เขาเหลืองเหลืองเจอไรก็เมียมึงตัวปากไว้งั้นเจออีวงวอก ไอ้ไรก็เจออีวงวอกนะ ใช่เจอแบบนั้นนะมันมันเจอแหละเกิดกูปลื้อโร ป้ามามั่งตีป้าไปแน่กูใจรูป้าของน้องบ้าน บัดจี้คนนี้ไตเมียกู ไปเดินในห้างวันก่อนก็ลงออกรับไม่ตก ไว้โอเปอเรเตอร์ประกาศหน้าหยาดกูใจเจ้าไปรับว่าเมียกูซอยบัดจี้กูเลย ได้ยินโอเปอเรเตอร์ดังในห้างกูเดินอยู่
ท่านผู้บริการนั้นโปรดทราบ ท่านผู้บริการนั้นโปรดทราบใครเป็นญาติพี่น้องของคุณว่องวอก กรุณามารับที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
สามวันต่อกลับถึงบ้าน ลบกับกอยไปรษณีย์ใช้ซองไปแนบไปข้างตู้เอา อีวงวอกเออแม่ยายอันเจอติ้งโครงกินแหละ ลูกกูไปโรงเรียนเปือนยอกเบอรำกินแหละ พอเห็นลูกกูเดินเด็กว่า
ล่าดิติ้งโกรงล่าดิติ้งโกรงแม่มันเฉยว่องวอกวอกว่องวิ่งอะติ้งติ้งอะติ้งโกรงติ้งติ้งโกรงอะว่องวองว่องวุยปอมันเฉยนู่นนุ่ยแม่มันเฉยว่องวอก
อ๋อ รำลูกกูดิที่รองเออ แล้วไม่เปลี่ยนจะเจอเมียเปลี่ยนปลื้นละเจก็เตะตำปลื้น หันวันก่อนบัตรประชาชนคาดกูป้ามาอำเภอห้วยยอดมาต่อบัตร กรอปลัดนั้นอาจารย์รายมาแต่ทุพัน มาตึงตามคุณมาธุระอะไรบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้ ว่ามาทำบัตรให้เมียเมียคุณชื่ออะไรบอกผมเดี๋ยวผมออกบัตรให้ จึงคุยแรงเพื่อว่าชื่อวงวอก ถ้าแต่แรงบ้านเราก็เปื่อนหัวอยู่เมียกู กูยืนยิ้มไม่ตัวแรงปลัดว่าไม่กล้าบอกเลยถ้าไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขียนก็ได้ผมก็อ่านเอาเอง มึงเขียนเพื่อเขียนเพื่อกูจะกดไม่ตก